สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 10 อันดับเกมมือถือที่ดีที่สุดนะสำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี หรือว่ากำลังตามหาเกมก็เหมาะเลยนะ เพราะว่าเกมในคลิปนี้มีแต่เกมมาเล่นคุณภาพเยี่ยมเท่านั้นแล้วครับผมโอเคเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go ขอบคุณที่เข้ามาดูนะ เกมอันดับที่ 10 Jaeger Hunter Legend ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแอคชั่นหรือว่ากำลังตามหาเกมต่อสู้สุดเดือดก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี้เล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้นะ นี่เป็นเกมแอคชั่นก็ผมคือต่อสู้แบบดุเดือดเลย ซึ่งในเกมเนี่ยคือภาพสวยมากๆเลยนะคือจะมีอาวุธให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆด้วย ซึ่งแน่นอนอาวุธแต่ละอย่างจะมีความสามารถแตกต่างออกไปด้วย คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆ มากมายครับผมในเกมนี้ ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย คือจะมี quest หรือว่าภารกิจให้ทำเยอะด้วยนะ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าความเจ๋งอย่างหนึ่งของเกมนี้คือเราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะ คือไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนั้นตลอดครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้ตามสไตล์ที่เราชอบเลย และที่สำคัญในเกมนี่คือจะมีกาชาให้เราเปิดด้วยนะ แถมยังมีชุด costume ให้เราใส่ด้วย เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 9 Grand Criminal Online ครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนว GTA V ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้อะไรอย่างงี้ก็นี่เลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้เล่นกับเพื่อนก็ได้ด้วยภายในตัวเกมนี่คือแน่นอนว่าเราสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้ครับผม map ค่อนข้างกว้างใหญ่นะ ซึ่งในเกมนี่คือภาพค่อนข้างสวยนะที่สำคัญนะคือจะมียานพาหนะหลายๆคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วย ต้องบอกกันว่าเกมเนี่ยเราสามารถเปิดไมค์คุยในเกมได้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นออนไลน์ได้ก็นี่แล้วครับผมเล่นคนเดียวก็ได้เกมนี้แน่นอนว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจหลายอย่างให้เราเนี่ยทำด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่ 8 Shadow Fight Arena ครับผม ถ้าพูดถึงเกมมาต่อสู้ที่ดีที่สุดเนี่ยนี่เป็นเกมหนึ่งในนั้นนะ ต้องบอกว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ คือในโหมดเกมนี่คือเราสามารถเล่น Arena ได้อะไรอย่างนี้ไต่ rank ไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถเฉพาะนะ จะมี skill เฉพาะด้วย คือจะใช้อาวุธไม่เหมือนกันครับผม ซึ่งเราสามารถเปิดหาตัวละครที่เราชอบได้นะ ที่สำคัญเนี่ยเรายังสามารถอัปเกรดตัวละครของเราได้อีกด้วยครับผม เป็นเกมด้วยภาพกราฟิกในเกมอลังการการสร้างมากๆเลยนะ คือภาพสวยมากๆเลย คือในเกมนี่คือการต่อสู้อะไรต่างๆ คือ smooth ลื่นไหลมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้อยู่แล้วก็ลองดูเกมนี้ได้นะเป็นเกมที่คุณภาพเยี่ยมมากๆเลยครับผมตัวละครเยอะมากๆเลยนะ อย่างที่บอกเกมนี่คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความเจ๋งไม่เหมือนกันนะสำหรับใครสนใจแล้วในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ บอกเลยว่าเกมนี้ไต่ rank กันแบบดุเดือดแล้วครับผม เกมอันดับที่ 7 Pen Gun ครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมใน Battle Royale คุณภาพเยี่ยมก็นี่เลยนะ ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีอาวุธเนี่ยคือเยอะมากๆเลยครับผมเราสามารถอัปเกรดอาวุธของเราได้ด้วยจะมีอาวุธหลากหลายรูปแบบเลย ต้องบอกกันว่านี่เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะ เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วครับผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้จะมีตัวละครหลากหลายตัวให้เราเลือกใช้ด้วยที่สำคัญเนี่ยคือจะมีหลากหลายด่านครับผมแล้วก็จะมีลูกเล่นเยอะมากๆเลยด้วยนะสำหรับใครที่ชอบในเกม Battle Royale อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราจะเล่นเป็นมนุษย์ตัวจิ๋วก็ผมเราอยู่ในห้องยักษ์อะไรอย่างงี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมีไอพ่นอยู่ข้างหลังด้วยเราสามารถบินไปบินมาได้ครับผม เป็นเกมใน Battle Royale ที่น่าเล่นมากๆแล้วครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เราเองสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้นะจะมีชุด skin รูปแฟชั่นต่างๆ มากมายแล้วครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดให้เรารอดเป็นคนสุดท้ายก็นี่แล้วครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะสำหรับใครสนใจเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่ 6 Rec Room ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยโอ้จะได้เกมมาสังคมมากกว่าก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมนี่คือน่าเล่นมากๆแล้วก็ผมคือแน่นอนว่าเราสามารถใช้ VR นักเล่นได้นะสำหรับใครที่ไม่มีก็สามารถเล่นแบบธรรมดาได้เหมือนกันนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ด้วยนะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีลูกเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคือจะมีมินิเกมต่างๆเยอะมากๆครับผมซึ่งในเกมนี่คือเราไม่คล้ายเกมแนวที่เราสามารถหาเพื่อนได้อะไรอย่างงี้นะจะมีชาวต่างชาติต่างๆมากมายแล้วครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นในตอนว่างได้เล่นออกหาก็นี่เลยนะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะจะมีมินิเกมต่างๆมากมายแล้วครับผมสำหรับใครสนใจเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 5 Dream S สำหรับใครที่ชอบในเกมยิงปืนมากกว่าก็นี่แล้วก็ผม นี่เป็นเกมมาใหม่เกมที่น่าเล่นมากๆเหมือนกันนะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้จะมีตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมตัวละครแต่ละตัวจะมี skill เฉพาะด้วยนะ ซึ่งบอกแล้วว่าเกมนี่คือจะมีตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมต้องบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยคือจัดจ้านไม่แพ้กันเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือจะมีท่าไม้ตายแตกต่างกันออกไปด้วยนะคือจะบอกว่าเจ๋งมากๆแล้วก็ผมซึ่งจะมีความจัดจ้านไม่แพ้กันเลยนะ ซึ่งจะมีความสามารถหลากหลายมากๆเลยสำหรับใครที่จะได้เกมยิงปืนที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้คนเดียวก็ได้ก็นี่แล้วก็ผมเกมนี้น่าเล่นมากๆเลยนะ ภาพสวยอลังการการสร้างออกมาแล้วก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยแต่ก็เล่นนะน่าเล่นมากๆเลยเกมนี้ เกมอันดับที่ 4 Smackground.io ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่านี่อยากได้เกมฮาๆมากกว่าก็นี่เลยนะ ซึ่งในเกมก็คือจะมีตัวละครหลายตัวให้เราในเลือกใช้ก็ผมคือต้องบอกว่าเกมนี้เล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้นะคือฮามากๆแล้วก็ผมซึ่งเป็นอารมณ์คล้ายๆเกมมาต่อสู้อะไรงี้เราเข้าไปในเกมเนี่ยคือเราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นต่างๆมากมายแล้วก็ผมเราต้องเอาชนะต่อสู้อะไรงี้นะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็ผมสำหรับใครที่อยากได้เกมมาเอามันอย่างเดียวหรือว่ากำลังตามหาเกมฮาๆก็นี่เลยนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเฉลยครับผม เกมอันดับที่ 3 Cyber War Cyberpunk Reborn ครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยจะได้เกมแนวออฟไลน์มากกว่าเนี่ยนี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือเราไปคล้ายเกมแนว RPG อะไรงี้นะคือต่อสู้แบบมันดุเดือดแล้วก็ผมเราไปคล้ายเกมแนวพันดานอะไรงี้ภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมแน่นอนว่าเราสามารถเล่นตัวละครที่เราชอบได้ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถแตกต่างกันออกไปด้วยอะไรงี้ ซึ่งในเกมเนี่ยคือเราสามารถต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆ มากมายแล้วผมคือเราสามารถเก็บเลเวลได้ด้วยอะไรงี้นะสำหรับใครที่สนใจเกมแนวออฟไลน์เนี่ยนี่แล้วก็ผมเอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะบอกแล้วเกมเนี่ยมันดุเดือดมากๆแล้วครับผม skill เนี่ยคืออลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะเจ๋งมากๆเลย เกมอันดับที่ 1 Ark Survival Evolved ครับผม ถ้าพูดถึงเกมที่ดีที่สุดเนี่ยคือต้องเอาเกมมาติดมาบ้างใช่ไหมถ้าใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นนานๆได้ระบบครบเครื่องก็นี่เลยครับผม ซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคือแน่นอนว่าเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ครับผม เราจะได้เอาชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้นะในเกมนี่คือจะมีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนว่าบางตัวเนี่ยคือเราสามารถขี่ได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วก็ผมอย่างที่บอกในเกมนี้ถึงแม้จะน่าเล่นขนาดไหนก็ตามแต่ว่าเป็นเกมด้วยกราฟิกหนักเอาเรื่องอยู่นะสำหรับใครจะได้เกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้น่าเล่นมากๆเลย ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีหลากหลายอย่างให้เราในทำมากๆเลยนะคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมสำหรับใครที่จะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์ก็นี่เลยนะใช้เน็ตก็ได้ไม่ใช้เน็ตก็ได้นะซึ่งแน่นอนในเกมนี้ภาพสวยสมจริงมากๆเลย เกมอันดับที่ 1 ถ้าพูดถึงเกมที่ดีที่สุดเนี่ยคือจะมีอีกหลากหลายเกมมากๆเลยนะที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ครับผม แต่ว่าเกม Arena Breakout เนี่ยคือน่าเล่นมากจริงๆนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนว WarZ เนี่ยคือแนวที่เราสามารถเข้าไปเล่นในแมตช์นั้นได้ แล้วก็ฟาร์มของครับผมที่สำคัญเนี่ยเราสามารถฟาร์มของที่เราได้มาเนี่ยคือมาใช้ในแมตช์ต่อไปได้นะสมมติว่าเราเข้าไปในแมตช์นั้นเนี่ยเราตายปุ๊บเนี่ยของเราจะตกลงหมดเลยนะซึ่งแน่นอนเราจะได้ตัวเปล่ากลับมาครับผมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเข้าไปในแมตช์นั้นแล้วก็ฟาร์มของเนี่ยถ้าเรายังไม่ตายเนี่ยคือเราสามารถนำของที่เราฟาร์มได้มาเนี่ยมาใช้ในแมตช์ต่อไปได้อะไรอย่างงี้นะเอาไปค่าย WarZ นะครับผมแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมแล้วก็ภาพกราฟิกในเกมเนี่ยสวยงามอลังการงานสร้างมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผมภาพสวยระบบครบเครื่องแล้วก็น่าเล่นมากๆเลย โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเกมเจ๋งๆแนะนำเราก็แนะนำกันมาได้นะจะขอบคุณมากๆแล้วก็ผมเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปไปได้นะจะมีเกมน่าเล่นอีกเพียบแล้วก็ผม แครอทก็ยังพูดได้นะ <laughs> เอาเลยเอาเลยก็ผม ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆนี้เอาไว้ด้วยก็ผม ขอบคุณที่เข้ามาดูนะกดดูคลิปไปได้เลยเจอคลิปหน้านะชิคกี้พายแฟนบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะ